ครับก็อันนี้นะครับจะ ให้ดูเครื่องตัดหญ้าเครื่องเล็มหญ้ารุ่นโปรคัทนะครับสามารถใส่ใบมีดได้นะครับ ใส่ใบมีดนะครับตัว หกที นะครับโดยการใช้แหวนรองเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ ตัวใบมีดจะลงล็อกกับตรง ตัวล็อกของกระปุกเอ็นพอดีนะครับนี่นะครับ จะแนบสนิทและก็แน่น นะครับอ่าเดี๋ยวลองเครื่องให้ดูนะครับ ว่าใช้งาน ยังไงนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ pro cut สองหกศูนย์ นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับใช้ได้ทั้งเอ็นทั้งใบมีดนะครับคู่กันก็ได้นะครับ